มีใช่ไหมคะ
สี่โจรวัยรุ่นก่อเหตุบุกปล้นทรัพย์นิสิตมหาวิทยาลัยนเรศวร บุกหอพักข้างมหาวิทยาลัยกลางดึกวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา งัดลูกบิดเข้าไปขโมยทรัพย์สินหลายรายการ เหยื่อแพร่ภาพกล้องวงจรปิดลง
ก็เลย
ยูทูบเตือนภัยอันตรายใกล้ตัว
ก็เลยเรียกพี่ คอยความเรียบร้อยในตึกเนี่ยเขาก็ต่อภาพวงจร
เหตุการณ์สี่คนร้ายก่อเหตุบุกปล้นหอพักนิสิตมหาวิทยาลัยนเรศวรเกิดขึ้นเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบสองนาทีของวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา คนร้ายเป็นชายวัยรุ่น สี่ คน ลงมือก่อเหตุงัดลูกบิดห้องพักของนายพงษ์ดนัยโสธิยากร นิสิตปี สี่ คณะสถาปัตยกรรมมหาวิทยาลัยนเรศวร ที่หอพักไม่มีชื่อตรงข้ามหมู่บ้านเคหอด้านข้างมหาวิทยาลัยคนร้ายได้ทรัพย์สินไปหลายรายการประกอบด้วย iPad หนึ่ง เครื่อง โทรศัพท์ BlackBerry หนึ่ง เครื่อง ฮาร์ดดิสก์เอทานอล หนึ่ง อัน และมีดพกปลายแหลมยาวประมาณ หนึ่ง ฟุตจำนวน หนึ่ง เล่ม เงินในซองผ้าป่าที่เตรียมเอาไว้ไปทำบุญ ซึ่งมีคนร่วมทำบุญมาจำนวนหลายพันบาท และกระเป๋าเงินส่วนตัวที่มีเงินอยู่อีก หนึ่งพัน บาท นายพงษ์ดนัยเล่าว่าตนเช่าหอพักดังกล่าวมาตั้งแต่เรียนที่มหาวิทยาลัยนเรศวรปีแรกส่วนวันเกิดเหตุครั้งนี้คือเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาตนกลับจากกินข้าวกับเพื่อน หลังจากนั้นเวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกากลับมาที่หอพักจะเตรียมตัวออกไปสังสรรค์กับเพื่อนอีกรอบ แต่ปรากฏว่าเกิดอาการง่วงนอนจึงงีบหลับไปไม่รู้สึกตัว กระทั่งตกใจตื่นหลังได้ยินคนวิ่งลงบันได ตนจึงตื่นลุกขึ้นมาเห็นประตูห้องเปิดจึงวิ่งตามลงไปแต่ไม่ทันคนร้าย กลับมาดูบนห้องก็พบว่าถูกขโมยทรัพย์สินไปหลายรายการ ไปขอดูกล้องวงจรปิดยิ่งตกใจอย่างมาก เพราะคนร้ายมาด้วยกันสี่คน มางัดลูกบิดแล้วบุกเข้ามาในห้องตนแถมยังพกอาวุธปืนมาด้วย ซึ่งหลังเกิดเหตุจึงได้ไปแจ้งความกับร้อยเวรที่สถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลก และวันรุ่งขึ้นคือวันที่ สิบห้า ธันวาคม จึงได้ตัดสินใจนำภาพจากกล้องวงจรปิดแพร่ภาพลงในยูทูบเพื่อเตือนสติให้สังคมชุมชนคนมหาวิทยาลัยนเรศวร
ตอนผมมานอนอยู่ นะครับ แล้วเขาแล้วโจรเข้ามาประมาณห้า ผมก็นอน สักพัก
ระวังอันตรายภัยใกล้ตัวและปรากฏว่าได้รับความสนใจจากโลกออนไลน์อย่างล้นหลาม
ก็ได้ยินเสียงคนวิ่งลงจาก ผมก็สะดุ้งตื่นแล้วก็เห็นประตูเปิด
มีการเข้ามาชมและ
ก็เลยรีบวิ่งมาที่ประตูเพราะปกติประตูไม่เคยเปิดอยู่แล้ว
แชร์ภาพต่อๆกันไป บนโลกออนไลน์จำนวนมากเช่นกัน
เปิดเองไม่ได้
ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ก็ได้ยินเสียง เอ้า
ได้ให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่เร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีอย่างเร่งด่วน
ทำไมประตูมันเปิด ก็รีบใส่ผ้าเช็ดตัว ไม่เจอครับแล้วก็พอไม่เห็นใครก็รีบวิ่งขึ้นมาของก็ไม่อยู่แล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะอืม
ครับก็เลยวิ่งลงไปเคาะห้องข้างล่างเพราะ
อืม
ร้านขายเสื้อผ้าข้างล่างเนี่ยตัวตัวอัดอัดภาพเนี่ยจะอยู่ห้องข้างล่าง
อ่าฮะ
ก็เลย ก็เลยเรียกพี่ห้องจะคอยดูความเรียบร้อยในตึกเนี่ยเขาก็ต่อภาพวงจรปิดให้ดูพอเห็นว่าโจรมาสี่คนก็โอ้ปล่อยโฮออกมาเลยคือแบบ พอเราเห็นภาพแล้วมันแบบพี่เนาะแบบ สี่คนแล้วไม่เข้ามา
ขณะที่เหยื่อจากเหตุการณ์นี้ยังขวัญหนีดีฝ่อหวาดผวากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและได้ตัดสินใจย้ายไปอยู่หอพักอื่นแล้วเพราะเป็นครั้งที่สองที่เหยื่อถูกขโมยของในห้องครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยถูกขโมยทรัพย์สินในห้องหายไปร่วมแสนบาท หลังจากนั้นหอพักได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดและประตูคีย์การ์ดแต่ครั้งล่าสุดคนร้ายก็ยังบุกเข้ามาถึงตัวในขณะที่หลับอยู่โชคดีที่ไม่เป็นอันตราย